สวัสดีทุกคนนะคะทุกคนอยู่กับ AlphaMe ในรายการหมีมาอวด นะเกือบลืมท่าแล้วนะเพราะว่าไม่ได้มานานมากจริงๆมีคลิปสต็อกไว้นะแต่ว่าไม่ได้ตัดไม่มีเวลาตัดดิฉันก็ทำการทำงานนะคะทุกคนดิฉันแบบมีสัมมาอาชีพ อย่างอื่นนะอันนี้ดิฉันทำเป็นงานอดิเรกอะเนาะนะก็คืออยากเอาของมาอวดพวกหล่อนแค่นั้นเองชีวิตที่ไม่ค่อยมีใครให้อวด นะวันนี้ก็คือตามชื่อคลิปเลยทุกคนอาจจะเห็นแหละ เรามาอวด กระเป๋าใหม่เราซึ่งแบรนด์นี้เนี่ยเรารู้สึกว่าเราเป็น royalty ของเขาในแง่ของแบบเขาผลิตกระเป๋าใบไหนมาเราก็อยากได้ทุกใบนะ ซึ่งเราก็มีตรงนี้ละ2ใบที่ทุกคนเห็นนะ มันคือยี่ห้อ Divoom Divoom เนี่ยเขาก็จะผลิตจอแบบพิกเซลอะไรอย่างนี้เนาะแบบเป็นประดับบ้านเป็นลำโพงเป็นอะไรแบบนี้ด้วยแต่ว่าเราชอบในส่วนของกระเป๋าของเขาแบบเทคโนโลยีมันกรี๊ดกันมันแบบ หิ้วเรารู้สึกแบบทุกคนต้องมองว่ะ เพราะว่าแสงจอแยงตาทุกคนก็เลยแบบอีนี่ทำอะไร ว่าไปนั้นนะก็คือ รุ่นนี้นะมันก็เป็นแบบ backpack M อะไรอย่างนี้ใช่ไหมแบบตัวเป้นะส่วนตัวด้านหลังนั้นก็จะเป็น sling bag ก็คือเป็นแบบกระเป๋าคาด ซึ่งวันนี้รุ่นใหม่อ๋อวันที่ถ่ายอยู่เนี่ยเขาก็มีอีกรุ่นหนึ่งออกมานะแต่ว่า ยังหาที่ถูกหาราคาที่ถูกใจไม่ได้ก็เลยยังไม่ได้แบบ เอาดีไหมวะก็เลยแบบยังชั่งใจก่อนนะอย่าพึ่งกูก็หมดไปหลายบาทเหมือนกันนะ ซึ่ง วันนี้ที่เราจะมารีวิวเนี่ยก็คือเป็นรุ่นก่อนหน้ารุ่น วันนี้ที่ออก ก็คือรุ่นนี่จ้า pixoo sling bag V นะเขาเป็นโค้ดว่า V นะ sling bag V sling bag เหมือนกันแต่ว่าจริงๆแล้วมันก็คือ cross body แหละ เดี๋ยวเป็นยังไงเดี๋ยวให้ดูข้างในพาทัวร์ก่อนกล่องเนี่ยตอนแรกได้มานะนึกว่าของปลอมเพราะว่าอะไรเพราะว่า นี่อันนี้คือกล่องของ sling bag ข้างหลัง ดูดิ คุณดูสีมันดิ อันนี้คือสดมากแล้วก็เป็นสีแบบเป็นสีเรียกว่าอะไรอ่ะเป็นสีเอกลักษณ์อ่ะ สี unique ของตัว Divoom กระเป๋า Divoom เขาต้องมีสีแบบเนี้ยนะอยู่ตรงตาสัญลักษณ์สัญ อะไรวะช่างแม่ง นะแต่อันนี้มันจะมีความออกส้มหน่อยอันนี้มันเหลืองมินเนี่ยนเลยเหลืองสดอันนี้แบบส้มๆจีวรพระใดๆนะแต่ก็ของแท้แหละเช็คแล้วนะ ซึ่ง พาตัวรอบกล่องข้างหน้าก็จะมีแบบ ลักษณะกระเป๋าคร่าวๆให้ดูนะเป็นแบบสัญลักษณ์ของเขาแล้วก็ มี ชื่อรุ่นนะ ต่างๆตัวนี้เป็นยี่ห้อเขา Divoom ด้านข้างก็จะเป็นแบบ นู่นนี่นั่นใช้วิธีใช้ต่างๆวิธีต่อเข้ากับนู่นนี่นั่น นั่นฝั่งนี้ก็เป็นแบบต่อบลูทูธได้มีรายละเอียด ใดๆด้านหลังเขาก็จะบอกแบบเหมือนปกติเลยว่าเราสามารถดาวน์โหลดแอปมาต่อของเขาได้อะไรอย่างนี้มีกันน้ำมี water weather resistant นะเขาเขียนก็คือแบบสภาพอากาศฝนตกอะคุณมันกันฝนได้ซึ่งกันได้จริงๆนะเราบอกเลยเพราะว่าเราเอาอีสองใบข้างหลังอะสองใบที่มีเนี่ย ไปลุยฝนมาเพราะเราขับมอเตอร์ไซค์ปรากฏว่าน้ำไม่เข้าไม่มีการช็อตไม่มีการแบบเปียกแฉะชื้นเข้าไปแบบในของข้างในเลย ดีมากบอกเลยว่าดีมาก แล้วก็ใช้แอปได้แล้วก็แบบมีห้ามหักได้แต่ไม่งอนะเพราะมันจะพังแค่นั้นแหละ ไปดูข้างในปึ๊บนี่เขาก็จะมาในถุงกันฝุ่นที่เป็นแบบDivoomของเขาเลยนะเป็นแบบ ทุกรุ่นอะ ก็มีแต่ตัวกระเป๋าแหละ เสร็จปุ๊บไปเราแกะกันเลยนะฮะทุกคนแอบสำรวจมารอบนึงแล้วล่ะตอนเช็คของ ซึ่ง แล้ววันนี้เราก็จะรีวิวไม่ใช่รีวิวเราก็จะมาอวดอีนี่กันค่ะอาติด ทาดา Divoom Pixoo Bag Pixoo Sling Bag V ช่างแม่ง ชื่อเรียกยากเหลือเกิน นะ ทาดา สวยไหมนี่ว่าสวยนะรุ่นนี้เป็นแบบดีไซน์ใหม่ที่แบบดูดี เดี๋ยวพาทัวร์ก็คือ ด้านหน้าเนี่ยเขาก็จะมีปุ่มที่หมุนหรือทำอะไรไม่ได้เลยเป็นแบบเอาไว้เก๋ๆ ที่เป็น เขาเรียกอะไรเป็นแบบ signature ของเขา นะแล้วก็จะมีจอนี่แหละเดี๋ยวจอเดี๋ยวเราค่อยพูดถึงเพราะมันคือจุด peak ของกระเป๋า Divoom นะแล้วก็จะมี เป็น ฝาเปิดปิด ฝาเปิดปิดไม่ใช่ตรงนี้นะครับดูเหมือนมันจะเปิดตรงนี้ใช่ไหมอันนี้ดูเหมือนจะเป็นแบบสะท้อนแสงนิดนึง เป็นแบบเหมือนเป็นแบบแฟลชแล้วมันแบบ แวบๆมั้งนะยังไม่ได้ลองถ่ายรูปลองใช้ เขาเปิดตรงนี้นะปึ๊บ นี่ อันนี้เนี่ยเขาจะเป็นแม่เหล็กเป็นแบบกึบกึบ กึบกึบติดดีด้วยนะนี่ว่า แล้วก็แถบสีเหลืองที่เป็นสีประจำเขาเห็นไหมขนาดอันนี้ยังเป็นสีประจำ Divoom เลยอะแต่ว่าอีตัวกล่องกลับเป็นสีส้มไม่รู้อาจจะใช้กระดาษแบบรักโลกอะไรก็ไม่รู้นะเดา อย่าเชื่อฉัน นี่เขาก็มีแบบตรงนี้เป็นหนังนะแล้วก็จะมีแบบข้างในก็เป็นแถบแม่เหล็กเพื่อให้แบบเอียเนี่ยติดกรึบเข้าไป นะด้านข้างก็ไม่มีอะไรไม่มีช่องไม่มีอะไรเลย นะ ด้านล่างก็จะอันนี้กระเป๋าเขาขยายได้นะอันนี้มันเป็นแบบเป็นสายที่แบบเฮ้ยใส่ของเยอะจังเลยด้านนี้โน่นก็แบบขยายได้นิดนึง ขยายพกเรียบๆแบบ feel จาขอบก็แล้วแต่ นะ ด้านหลังก็จะมีสาย ตรงสายนี้เขาจะมีหูหิ้วอุ้ยมีคนบวชเหรอคะมีหูหิ้ว นะ <laughs> แล้วก็จะมีตรงสายนี้ก็จะแบบมีไอตัวล็อกแม่เหล็ก ที่เป็นแบบ signature ของเขาแบบล็อกแข็งแรงมากแบบบิด มือหักอ่ะก็ไม่ออกแต่ว่าถ้าดึงกึกเดียวออกงงมาก มันคือ มันต้องมีเวทมนต์อยู่ในนี้ฉันว่า นะ โอเคไปพาดูช่องต่างๆนะ ปึ๊บเปิดเลยรูดซิปช่องนี้ก็จะมีช่องหนึ่งนี่ว่าขนาดมันใส่ iPad แบบใหญ่สุดได้นะที่ว่า มันความจุ6ลิตรอะนางบอก แต่ว่าจำหน่วยเป็น เซนติเมตรอะไรไม่ค่อยได้ อ๋อมันบอกมาเป็นมิลลิเมตรว่าในป้ายแท็ก ช่างมันละกัน มาชื่นชมอะไรป้ายแท็ก นะข้างในก็จะมีช่องวันนี้เป็นช่องเปล่าๆช่องโล่งๆ แล้วก็จะมี แบบเป็นที่แยก ฟังก์ชันมาให้นิดนึง ปึ๊บ แล้วก็จะมีช่องหลัก งงไหมช่องหลักไม่ได้แบบมีอันนี้ปิดนะแต่ช่องหลักอะแบบมีเป็นซิปอยู่ข้างหลัง หลอกเก่งมากเลยนี่ก็นึกว่าหลอกเปิดตรงนี้ไปรอบนึงแล้วก็ได้ มีหลอกอีกช่องนึงช่องหลักอยู่นี่ค่ะ ปึ๊บรูดไปแล้วก็จะเจอข้างในฟืบเขาจะมีเป็นผ้ายางๆยืดอยู่ตรงนี้ ให้แบบ ใส่แยกของเอกสารอะไรว่านิมิตเอาไม่รู้ว่าใส่น่าจะใส่ A4 ได้แหละขนาดกำลังดีนะแล้วก็จะมีช่องตะข่ายที่เป็นแบบ ทุกใบต้องมีซึ่ง อ๋อตกใจหมดซึ่งในนี้ก็จะมีคู่มือที่กี่รุ่นกี่รุ่นไม่เคยอ่านเลยเพราะว่ามันใช้ง่ายอ่ะมันเข้าใจได้ง่ายก็ไม่จำเป็นต้องอ่านเท่าไหร่ แต่เราจะดูแค่แบบทำความสะอาดได้ยังไงอะไรอย่างนี้นะ กระเป๋าใบนี้ซักไม่ได้นะคะทุกรุ่นซักไม่ได้นะคะระเบิดนะคะ นะ ก็มีต่างๆซิปก็ดีนะซิปก็จะเป็นซิปปกติของเขาที่จะมีสลัก Divoom ไว้ ต่อไปเป็นช่องข้างหลังช่องข้างหลังเนี่ยเขาเหมือนเป็น anti-thief เหมือนใบทุกใบแหละมันก็จะมีความแบบเป็นช่องที่อยู่ด้านในตัวเราอะเวลาเราห้อยแล้วมันก็จะอยู่กับตัวเราใช่ไหมคนก็จะล้วงยากหน่อย ไม่ใช่คนนางโจร แล้วก็แบบดี อุ๊ยแต่แปลกตรงที่ว่าตรงนี้ซิปไม่เป็นเหมือนไม่เป็นซิปผ้ายางอ่ะมันไม่เหมือนซิปกันน้ำอ่ะของใบอื่นมันจะเป็นซิปกันน้ำนะถ้าแบบอยู่ช่องข้างนอก ก็ไม่รู้ก็กันน้ำก็กันแหละมั้ง นะ อย่างนี้ ดีไซน์ว่าสวยแล้วนะแต่ว่าที่เราซื้อแบรนด์ Divoom กระเป๋า Divoom Pixoo bag ต่างๆอ่ะ ไม่ใช่เพราะว่าดีไซน์เพราะว่าตรงนี้จะไฮไลท์ของเขา เขามีจอ LCD อยู่ตรงนี้เหมือนทุกรุ่นแหละนี่เขาก็เลยมีช่องตรงนี้มาให้ช่องนี้ไว้ทำอะไรจ๊ะ กูถามใครเนี่ยกูถามกูเองเนี่ยแหละ ไว้ใส่ อุปกรณ์เชื่อมต่ออันนี้ให้เปิดจอติดนะอุ้ยแต่รอบนี้เขาสายดีนะเขาเป็นสายถักอะของรอบกันนี้มันจะเป็นสายแบบพลาสติกยางๆธรรมดาอะไรอย่างนี้นะแล้วก็มีสกรีนด้วย อลังการปะ สกรีน Divoom ซึ่งเดี๋ยวเราเปิดให้ดูนะ วันนี้เราก็จะใช้ power bank ที่เราเคยรีวิวไปแล้วนะ power bank มหาโหดของเรา อันเนี้ยบอกเลยว่า 3 วันอะ ก็คือไม่ต้องชาร์จแล้วชาร์จโทรศัพท์ทั้งวันก็ยังได้ คือปลอดภัย แล้วก็ เรียกว่าอะไรอะความจุเยอะ 25,000 มั้ง มิลลิแอมนะคะ ไม่ใช่ราคา นะ ซึ่งอันใหญ่ขนาดนี้แต่ช่องแค่นี้เราจะใส่ได้หรือเปล่าวะ เดี๋ยวเราลองก่อนแป๊บนึงนะ ชึบนี่พอเราเสียบ power bank เข้าไป กระเป๋าไม่มีแบตนะคะ ต้องเสียบ power bank ต่อเอานะ ซึ่งอี power bank เนี่ย มันก็จะอยู่ช่องหน้าๆแหละ ซึ่งเราก็จะเสียบสายชาร์จโทรศัพท์เราไปด้วยได้ในขณะที่แบบถืออะไรอย่างเงี้ยนะ ที่เราพก เพราะนั้นก็ อ้าวคุณเรายัดไม่ได้ว่ะแป๊บนึงนะ ปึ๊บเข้าได้สบาย สบายเลย แบบ แบตก้อนเบ้อเร่อเบ้อเต๋อก็ใส่เข้าไปได้ ทาดา นะ ดูเขาก็จะมี แต่จริงๆ ตอนแรกคาดหวังให้จอมันเต็มมันดีนะ แต่ก็ไม่เป็นไร เท่านี้ก็โอเค เราก็โอเค มันก็คงขนาดเท่าอันนั้นแหละมั้งเนาะ คงไม่มีอันไหนใหญ่เท่าอันนู้นแล้วแหละ นอกจากอีรุ่นใหม่นะ เดี๋ยวพอมีรุ่นใหม่เดี๋ยวเอามาทำให้ดู ซึ่งตอนนี้ก็ รบกวนฝากเข้าไปดูน้องสองคนนั้นก่อนหน้านี้ด้วยนะคะ ยังไงเสีย นะ ซึ่งภาพตรงนี้แน่นอนว่าเป็น Divoom นี้เขาก็บอกแล้วว่าเขาต่อแอปได้ เราก็จะต่อให้ดู กระเป๋านี้เชื่อมกับแอปโดยบลูทูธนะ ต้องต่อบลูทูธกับ โทรศัพท์นะ นี่หน้าตาครับแอปเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะ ที่จะมีให้เลือก ก็ในกระเป๋า2ใบก่อนหน้านี้ก็มี ให้ดูบ้างแล้วแหละว่ามันมีวิธีการต่อใดๆนะ ขอเชื่อมนิดนึงนะคะ เสร็จแล้ว นะ แล้วก็จะต่อเสร็จแล้วใช่ไหมมันก็จะเป็นอย่างนี้ ซึ่งไอไลน์ตรงนี้เนี่ยมันสามารถเปลี่ยนได้ ก็คือเลือกรูปภาพจากไหนนี้ นี่เขาจะมีแบบคนอื่นทำไว้ก็มี หรือเราจะ create เองก็ได้นะ แต่วันนี้จะเอาแบบเร็วๆ เอาให้ดูก่อนว่าแบบ ในแอปเขาเลือกได้ เช่นเราเลือกอันนี้ไป ปึ๊บ นะ ที่กระเป๋ามันก็จะโชว์ว่า ใช้แล้วเป็นแบบนี้ นี่รู้สึกว่าจออันนี้ จอนี้มันสวยกว่ารุ่นก่อนนิดนึง ไม่รู้หรือเปล่า เดี๋ยวลองหารูปคล้ายๆกันดูดิ เนี่ย คิดไปเองเหรอมั้งมันของใหม่อ่ะ นะ เราก็จะต่อได้หรือมันก็จะมีเล่นเกมใช้บอกสัญญาณบอกนู่นบอกนี่อะไรอย่างนี้ได้ นะ ในแอปของนาง แล้วก็จะมีแบบฟังก์ชันให้แบบ เปิดเป็นไฟก็ได้นะเขียวอัลฟามีต้องสีเขียวอะไรอย่างนี้ หรือว่าจะเป็น รายการแนะนำรายการแนะนำก็คือจะเป็นแบบ จับมาเป็น preset ให้ว่าแบบช่วงนี้มันฮิตอะไรอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยในแอปของเขาอันนี้เป็นสัญญาณถ้าหากว่าเราห้อยให้ไปวะ เราห้อยไปเฮ้ยมันเป็นสีเขียวด้วยอ่ะของรุ่นอื่นเป็นสีเหลืองนะหรือว่ามันต้องไปตั้งตรงไหนวะ ไม่รู้แล้วกันนะ อันนี้ก็เป็นสีทั่วไปอันนี้ก็ โอเค นี่ก็เป็นสัญญาณ หยุด stop yeah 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 girl ในแง่นั้นว่าสั้นซึ่งก็คือ ต่อไปก็จะมีแบบกำหนดเองเนี่ยมันเราต้องไปแบบเลือกเอานะอยู่ในนี้แต่วันนี้ไม่มีเวลาเลือกก็ไปก่อนแล้วกัน เป็นนาฬิกาก็ได้นะเป็นนาฬิกา นะแน่นอนอัลฟามีต้องสีเขียวบอกนาฬิกาบอกอุณหภูมิได้ บอกอันนี้เราวันที่ปฏิทินต่างๆ อันนี้คืออะไรอ่ะอ๋ออันนี้ก็เป็น ตัดวันที่กับนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยกับรูปภาพนะ ซึ่งเขาก็ใช้เล่นเกมได้ใช้ทำอะไรได้เหมือนกับอีสองตัวก่อนหน้านี้เลย นะ สวยไหมสวยนี่ว่าสวยสวยมากชอบอ่ะ ฉันเป็น loyalty ของเขานะเดี๋ยวใบใหม่ออกมากูซื้ออีกแน่นอนกูบอกเลย นะแต่รอนิดนึงให้เก็บตังค์บ้าง นะ ซึ่ง ข้อดีของนางก็คือ เหมือนทุกรุ่นแหละมันกันน้ำมันมีความแบบถือได้มีความเก๋แค่ตรงเนี้ยก็ซื้อแล้วปะจริง ไปไหนก็มีแต่คนทักไปไหนมีคนเรียกฉันว่าใหม่เขาบอกให้มึงไปเกิดใหม่หรือเปล่าไม่ใช่นะก็คือตรงนี้เราก็แบบดีไซน์อะไรอย่างนี้นะมันก็ดีแต่ว่าก็บอกเลยว่าอีสายอย่างเงี้ยของใบนู้นอะ กัดคอกูมากเลยคือแบบ คืออาจจะเป็นเพราะเราถือของหนักด้วยแหละอันนี้ก็จะบาดอ่ะนะ ใดๆโดยรวมก็จะประมาณนี้นะสำหรับ pixoo sling bag V นะ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์หน่อยนะ ฉันจะได้รู้สึกว่ามีกำลังใจซื้อมีกำลังใจจะซื้อนะ ตอนนี้คนดูใกล้ตัวเริ่มคอมเมนต์แล้วนะคะยังไงมันก็ซื้อค่ะแต่ให้กูไม่กดไลค์ไม่ได้แล้วก็ต้องกดไลค์ให้ด้วยขอบคุณ นะ สำหรับวันนี้ก็ไปแล้วมีเท่านี้แหละเอามาอวดแค่นี้แล้วนะแล้วก็น่าจะรีบตัดแล้วก็รีบลง ความจริงอ่ะเรามี vlog ที่ทำไว้ด้วยนะไม่ใช่ทำไว้ที่ถ่ายไว้ด้วยนะเป็น vlog งานน้ำหอมซึ่งงานน้ำหอมแปลกๆอันนี้ก็คือเช่นแบบกลิ่นงานศพคนรักกลิ่นแบบ ป่าต้องห้ามกลิ่นห้องเชือดกลิ่นแบบ ที่ใส่แมงดากลิ่นหุบเขา มรณะไม่ใช่หุบเขาอะไรวะหุบเขาลับหุบเขา Secret Valley อะไรก็ไม่รู้อ่ะ มีถ่ายไว้แต่ว่าถ่ายแค่ตอนต้นเพราะว่าพอกูเข้างานน้ำหอมไปปุ๊บกูก็ ลืมถ่าย มัวแต่ดมน้ำหอมไม่ได้ทำอะไรเลยก็เลย ถ้าใครอยากดูอยากอ่านหรือว่าแบบอยากรู้งานน้ำหอมที่ว่าเนี่ยเป็นยังไงก็เข้าไปดูในเพจเราแล้วกันนะคะดิฉันเขียนคอนเทนต์ไว้ในนั้นนะเนาะช่วยกันกดไลค์กดแชร์ก็ได้แม้ว่าจะไม่ทันแล้วก็ตามงานน้ำหอมเขาจบไป เป็นนานอ่ะเป็น2 อาทิตย์แล้วมั้งเนี่ยนะจากวันที่ถ่ายเนี่ย นะก็ อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันให้เนยพูดอะไรเนี่ย อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้กันนะคะเป็นกำลังใจให้กันนะ ไว้จะมาอวดอะไรเรื่อยๆเพราะว่าพยายามปรับตารางชีวิตให้มันลงตัวแหละก็เลยมาทำคลิปอันนี้ได้ประมาณนึงนะงั้นก็ฝากด้วยบ๊ายบาย
Welcome to the playground, follow me. Tell me your nightmares and fantasies.